โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้วิดีโอนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรถไถที่ ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วนะครับผมสภาพมันจะเป็นยังไงก็ อืมถามว่านานไหมก็ไม่นานก็ประมาณ ปีเอ่อสองปีสามปีนะครับผมเนี่ย สภาพคันนี้ยังเก่ากว่าเลยเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรากดไปขึ้นมาแล้วกันดีกยงครับเดี๋ยวผมจะเอารถไถ ไปดึงมาแล้วกันนะครับทุกคนครับ เอารถไถ พี่เอารถไถ <laughs> เออรถไถโอ้โหอันนี้มันคันใหญ่ก่อนมันคันใหญ่ก่อน อันนี้มันคันเล็กนะครับผมอันนี้คันเล็ก เดี๋ยวเอารถไถไปดึงดีกว่าเว้ย เดี๋ยวเอาเอาเอา เอาคันนี้ไปดึงดีกว่าเนาะ หรือว่าคันนี้ดีวะ เฮ้ยผมมองว่าเอาเอาคันนี้ดีกว่าเว้ย โอ้คันไหนแม่งก็เหมือนกันนั่นแหละเออ เอาคันนี้ดีกว่าเนาะ อ่าโอเค ปึ๊บโอเคไม่รู้ว่าผมได้ติ๊กโซ่มาหรือเปล่าไม่น่าจะได้ติ๊กมาดูจากทรงแล้ว โอ้ไม่ได้ติ๊กมาเหมือนเดิมแล้วโอ้โหโอเคเดี๋ยวไปติ๊กก่อนนะโอเคตัด เดี๋ยวเอาที่ดึงมาด้วยนะครับหอมที่ดึงมาด้วย ที่ดึงอ๋อที่ดึงมันด้วยนะครับผมอยู่ไหนวะอยู่นี่หรือเปล่าอยู่นี่หรือเปล่านี่ไงนี่ไงเฮ้ย ถ้าเอาอันนี้มาดึงมัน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 จะดึง ดึงหน้าหลัง ดึงได้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผม ปั๊บอ่ะ ไป เดินทางครับเดินทางครับผม เย็นนี่เหยียบเบรกด้วยวะเมื่อกี้ นี่อย่าเบรกดูดูดูนะท่านผู้ชม นี่ นกอะไรแบบร้องจังวะ อย่าเบรกเอียกอ่าเฮ้ยหินก้อนนั้นมันกระแทกได้หรือเปล่าวะ อันนี้อันนี้เป็นแมปเบอร์เวอร์ชันเก่านะเฮ้ยโอ้ยกระแทกไม่ได้กระแทกไม่ได้ ดูดูก็รู้เลยนะครับผม โอ้โหดูกันเลี้ยว <laughs> ดูองศาการเลี้ยวดิ ไอ้บ้าเออไอ้หน้าหมี เอ้ยเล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 ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่า เอ่อรถที่มันจอดอยู่นานเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับผม อันนี้แมปของค่าย ที เอ็ม พี นะครับผมก็จะเทพเทพนะครับผม แบบเขานี่เทพทุกวัน โอ้โห มีเครื่องฉีดล้างไหมเนี่ยลูกพี่ มีเครื่องฉีดล้างหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเอาเรามาฉีดตรงนี้แล้วกันนะ ฉีดเลยครับฉีดเลย ฉีดเลยเดี๋ยวเครื่องฉีดอยู่ไหนครับเครื่องฉีด ฉีดเลยครับฉีดเลยฉีดเลย โอ้โหเสียงนก เดี๋ยวมาล้างตรงนี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชม ฉีดเลยครับฉีดเลย หรือจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับผมจอดก็นานค่อนข้างที่จะ นานอยู่เหมือนกันเนาะ ทำไมผมดูเตี้ยๆวะท่านผู้ชมเออก็ว่าอยู่ อือหือ วัชพืชขึ้นเป็นแถบท่านผู้ชมเอ้ยดูดิ โอ้โหวัชพืชขึ้นเป็นแถบ โอ้มีแตนมาหรอพี่เอ้ยมีแตนมาเนี่ย มีแตนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห รถไถจอดทิ้งร้างนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเดี๋ยวเปิดดูเครื่องดูดิ เป็นยังไงกันบ้างวะไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้นะ เอ่อรุ่นนี้เปิดเปิดเครื่องเปิดฝาไม่ได้ครับผม เปิดฝายังไม่ได้นะ เปิดได้แค่ประตูนะครับผม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรอบคันไปก่อนนะทุกคน ว่าสภาพยังยังกิ๊กอยู่เลยนะ โอ้แต่ว่าวัชพืชขึ้นเต็มเลยนะครับผม ดูดิ ดูหม้อเขาเรียกว่า หม้อหม้อกองอะเนาะยังเต็มอยู่เลยเนาะ เออ ดูดิ โอ้โหดูพวก เขาเรียกว่าอะไรปั๊มเหรอ ใช่ปั๊มปะ เนี่ย ดูยางดิ สภาพคือแบบยังกิ๊กกิ๊กอยู่เลยนะเดี๋ยวดูดูช่วงล่างดิ โอ้ยน้ำ ไม่ใช่น้ำดิ เอ่อข้างล่าง สภาพนี้ยังกิ๊กอยู่เลยนะครับผมแม่นี่ไม่แน่ใจนะว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับผม ลองลองสตาร์ทขึ้นมาดูนะครับทุกคน โอ้ผมไม่แน่ใจว่าสตาร์ทติดหรือเปล่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบิดกุญแจครับ โอ้โหดูดิเหยียบคลัตช์ เฮ้ยติดหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ มันมีน้ำมันหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่ มันมีน้ำมันหรือเปล่าเนี่ยมันต้องค่อยๆสตาร์ทไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อให้แบบว่าน้ำมันมันไหลลงหรือเปล่าท่านผู้ชม โหฟอร์ดนะครับผมฟอร์ดที่จอดประมาณ สองปีท่านผู้ชมติดจอดประมาณสองปีนะครับลุงแกจอดไว้นะครับผม ก็เลยจะมาดูสักหน่อยนึงนะครับผมโอ้โหดู อะไรไม่เอ้ยสีมันยังแบบกิ๊กกิ๊กอยู่เลยอะเนาะ สียังไม่กิ๊บอยู่เลยนะครับผม ดูกิ่งไม้ดิท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ติดว่ะเดี๋ยวเอารถไถดึงลองดึงดูดิ ไม่รู้จะดึงได้หรือเปล่านะไอเนี้ยเอาเฮ้ย ทำไมเหยียบปั๊บมัน มันมันมันเอ้ย เดี๋ยวทำทำไมผมเหยียบแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ เอ้าเฮ้ยเอ้า <laughs> ผมเหยียบแล้วแม่งทำไมพืชมันเก่ามันมันเหี่ยวเฉาอย่างเงี้ย อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะ ต่อได้เปล่านะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจไม่ไม่เคยลองนะครับผมไม่เคยลองเลย ปึ๊บ ต่อไม่ได้วะ ต่อไม่ได้จริงอ่ะ โอ้อะไรวะมันต้องเอาไอ้นั่นมาเหรอ รู้สึกว่าต้องเอาไอ้ โอ้โห รู้สึกว่าต้องเอาไอ้เขาเรียกว่าเป็นไอ้นั่นอะ ตัวตัวต่อของเขาอะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอามาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรา reset กลับไปแล้วกันนะทุกคน ผมจะ reset กลับไปแล้วกันนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่คันนี้ดิ โอ้ไม่ได้ปะต้องวิ่งไปเอาอะ ผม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 ต้องวิ่งไปเอาอะท่านผู้ชม ทำไงได้อะรถมันสตาร์ทไม่ติดอะ เนี่ยมันต้องเอาอันนี้ไปด้วยนะครับผม เออผมแปลกใจกับข้าวนี้มากเลยเวลาเหยียบทำไมมัน เป็นอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> งงมากเลยท่านผู้ชม ปึ๊บอ่ะ ไปครับทุกคนครับไปครับผม อืมรถจอดอยู่หลายปีมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับผม นะรถมันเก่าแล้ว โอเคขออนุญาต เอาวางไว้ข้างหน้าแล้วเอาติดไว้ข้างหน้าแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันติดได้นะครับผมไอตัวนี้โคตรดีนะมันติดได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีรถสักคันเลยนะครับผมในฟาร์มยี่สิบสามแม่งโคตรดีมีมันมีระบบแซงเราด้วยอ่ะแบบตีออกหลีกเลนนึงแล้วแซงเราโอ้โห ฟาร์มยี่สิบสองไม่มีนะครับทุกคน ฟาร์มยี่สิบสองไม่มีนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเอาผมเอาอันนี้ไปติดข้างหน้านะ เอามาติดข้างหน้า ปั๊บ เอาดีๆเอาดีๆ ปึ๊บ ทำไมมันต้องก้มอย่างนั้นด้วยวะ ไม่ค่อยชอบเลยนะครับผมเวลามันก้มอ่ะ โอเคได้เห็นโอ้โห รถ ร้านไม่ติดครับเดี๋ยวลองเอาไป ลากไปเช็คเครื่องดูนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะเลี้ยวได้นะครับ โอ้มันต้องขึ้นรถคันนี้หรือเปล่าวะ มันต้องขึ้นรถอีกหนึ่งคันหรือเปล่ามันถึงจะลากได้โอเคไม่เป็นไรเราย้ายมาแล้ว โอ้มันต้องขึ้นไปอีก มันต้องขึ้นมารถคันนี้เพื่อที่จะมาต่อใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นี่หว่า ทำไมอ่ะ อ๋อนี่ไง โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะดึงมานะทีนี้นะ ดึงดึงดึงไปนี่มา โอ้โหดู ไม่แบบ จอดนานจัดอะเนาะ เข้าใจว่าจอดนานจริงๆนะครับผมนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเลย อ่ะดึงมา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  อุ้ยดึงอุ้ย ดึงยากเหมือนกันนะ มันไม่มีคนขับข้างหลังให้ผมอะ <laughs> ผมขับคนเดียวเลย ปิดประตูฝั่งนี้ก่อน มันไม่มีคนขับให้ผมมาดิเอาไม่เป็นไร ดึงดึงไปล้างนะครับผม ค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมา อ่า ไปแล้วครับผม โอ้โห ลากไปแบบนี้เลยครับทุกคนเดี๋ยวเลี้ยวเข้านี่นะครับผมเอาไป ล้างแล้วก็ไปเช็คดูนะครับผม เข้าได้หรือเปล่าวะเนี่ย ถามว่าหนักไหมมันหนักนะทุกทุกคนแต่ว่ารถรถมันแรงครับรถมันมีความแรงอยู่นะครับผม รถมันมีความแรงอยู่พอประมาณนะครับทุกคน เดี๋ยววิดีโอหน้าจะลองเอาไปไถดูนะครับว่าจะไถได้หรือเปล่า เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยวะคืออะไรวะเนี่ย ขับได้ปะมันขับได้ปะรถคันนี้ขับได้ปะเอ้ยขับได้ด้วยนี่หว่า นึกว่าจะขับไปนะอันนี้ก็แสดงว่าน่าจะต่อได้นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวลองฉีดน้ำนะครับผม เอาเฮ้ยอะไรผมจะฉีดน้ำเนี่ยมึงมึนอะไรของมึง <laughs> พี่มึนอะไรของพี่เนี่ย เอา กูไม่ได้จะมากดอันนี้โอ้มึนชิบหายเลยอ๋อ เดี๋ยวเอามันออกไปไกลๆคุณผู้ชม เอามันออกไปไกลๆมึนชิบหายเลยผมจะฉีดน้ำเนี่ยเออ ผมจะฉีดน้ำ ปืดฉีดไปฉีดมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยใหม่เอี่ยมเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้โห เอ้ยใหม่เอี่ยมเลยเว้ย ว้าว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 นี่เหรอรถจอดมาสองปี โอ้ยจอดมาสองปีสภาพอย่างนี้ก็เอานะท่านผู้ชมนะเอานะ ใครจะไม่เอาเนาะ แหม กิฟเลยกิฟเลยคันนี้เอาด้วยไหมเนี่ยเอาด้วยไหมลูกพี่ กิฟเลยกิฟเลย อะไรฉีดเข้าเครื่องไม่ได้เหรอ อ๋อมันไกลเกินมันไกลเกิน ปื๊ดฉีดไปฉีดไป นี่ครับผมพระเอกของเรา เดี๋ยวเราจะซ่อมนะครับผม เดี๋ยวลากลากไปซ่อมสักนิดนึง ฮะเมื่อกี้เหมือนมันต่อได้ใช่ปะ เมื่อกี้เหมือนขึ้นตัว คิว ให้กดต่อใช่ปะ ใช่เหรอ ไม่มีนะเมื่อกี้เหมือนที่ผมเห็นแวบๆมันไม่มีที่ต่อมันจะต่อยังไงอะ นั่นไงมันไม่มี แต่ผมมองว่าต่อข้างหลังอะมันจะต่อได้หรือเปล่าวะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยววิดีโอหน้าลองเอาไปไถนาดูนะครับผมว่าสภาพรถจอดมาสองปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ไม่ได้ทำงานเลยนะคือจอดไว้เฉยๆนะ ดูจากสภาพนี่ก็รู้นะครับผม จอดไว้เฉยๆเลยนะ เป็นฟอร์ดนะครับฟอร์ดแปดสองหนึ่งศูนย์นะครับทุกคน ตู้แอร์ซะด้วยนะแอร์น่าจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับทุกคน แอร์น่าจะใช้การไม่ได้เดี๋ยวลองเอาไปไถนาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ